ออกคุกนะพวกมันเริ่มออกคุกนะครับ
ต้องมีคนมาแหก
กี้นอกเลเบลหน่อยดิมันตายสองเลยไอ้สัตว์
มาช่วยหน่อยมาช่วยเพิ่มอีกมันมาเยอะ
ตู้เพื่อนเราลมเยอะมากช่วยหน่อยเร็ว
เลยนะเนี่ยมาเติมหน่อย
ยิงเราอยู่ตรงขอบคอยปะมันมายิงมาเถอะ
เลเวลล่างไอ้เหี้ยต้องมาเติม
เฮ้ยช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนตายมึงเห็นปะเนี่ยเฮ้ย
ชนะ
ช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงนี้ มึงเอาตัวรอดนะกูล้มนะ กูล้มแล้วนะ
มึงเอาเหี้ยเรื่องกู
ไอ้เชี่ยเป็นเสียงตัดตลอดเลยเป็นเชี่ยอะไรวะเป็นเสียงตัดตลอดเลยไอ้คุย คุณทำเรื่องก็เป็นชุดก็เป็นชุดก็เป็นคุย
ปล่อยยิงแก้ปลดล็อกมือกูหน่อยปลดล็อกมือกูหน่อย
หน้าตู้เลยแถวตู้
ล้ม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 
อะไรพี่เยอะดีแม่มึงชอบเชี่ยกากไอ้คุย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเละเละช่วยเพื่อนหน่อยเละ
ติ่งจะลงไปเล่นนะ
ชุบกันเยอะนะมาชุบหน่อย
ใครอุ้มอยู่ตรงหนามก๊อฟใครอุ้มอยู่ตรงหนามก๊อฟ
เขาชุบกัน
มารับตึกลุงหน่อยพี่มาทำ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ใครอุ้มหนามก๊อฟ
เยอะนะหลังตู้
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
ไปชุบเพื่อน
เป็นเสียงไม่ได้กูเป็นเสียงไม่ได้กูเป็นเสียงไม่ได้ไอ้เหี้ย ห่อไปเฮ้ยใครได้เอาห่อไปเลยมึงห่อไปเลยมึงห่อไป JK ห่อไป JK JK ห่อไป JK
สู้ๆนะครับผมอยู่ในคุกนะสู้ๆนะครับ
มึงอย่ายืนนิ่งดิ มึงยืนนิ่งทำไมเนี่ย
ผมเอ๋ยนะผมแล้ว
มันด้วยมันด้วย
ห่อมันนี้มึงห่อมันมึงห่อมันมึงห่อไป JK JK ห่อไป JK ห่อไป JK ห่อไป ห่อไปห่อไป JK ห่อไป
หน่อยลุงยันหน่อยลุงยันหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยให้
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยลุงเล่นเลยลุง มาช่วยลุงข้างหน้าหน่อยเฮ้ย JK มาช่วยลุงข้างหน้าหน่อย JK มาช่วยลุงข้างหน้าหน่อยไอ้คุยแล้วเป็นที่
ห่อไปห่อไป JK
ไอ้เชี่ยไอ้คุยเป็นเชี่ยอะไรแล้วเป็นคุยอยู่ได้พวกกูใส่สัตว์ไอ้เชี่ยอะไรมึงเป็นคุย
ห่อไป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 เดี๋ยวมันชุบเพื่อนห่อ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 มึงเก็บตัวชุบนี่มาฆ่าดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลสเลส เลสเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เอาดิเอาดิ
มีใช่ไหม
แท็กดำของผมเอง
สวยห่อไปมันเกิดมันเกิด ตายตายตายห่อไปห่อไป
เดี๋ยวกูไปรับ
เฮ้ยขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิมึงขึ้นรถเอาปืน ขึ้นรถขึ้นรถเอาปืนขึ้นรถเอาปืน
คุยเหี้ยเล่นอย่างกากไอ้คุยมึงเก่งไอ้ด้าเหี้ย
เอ้ยมึงอยู่แถวกระดาษกลางมากูโดนตำรวจเยอะจัดเลย
ไม่ได้มึงรอไปเลยมึงรอไปเลยกูกำลังห่อเพิ่มกูกำลังห่อเพิ่ม
เตรียมพอร์ตหน่อยก็ดี
ไม่เป็นไรครับผมดึงตำรวจไว้ให้นานที่สุดเลยครับ
ล่ามึงมาช่วยหน่อยลุง
รีบห่อไปเออรีบห่อไปรีบห่อไปรีบห่อไป
มันไม่ตายลุงมันไม่ตาย มันไม่ตายมันไม่ตาย
กูล้มนะกูล้มนะ
อยู่เมืองบน
คุยอะไรอ่ะมึงไปคุยอะไรอ่ะมึงไปคุยอะไรมึงไปไหนไอ้สัตว์
บ้านเก่า
เหี้ย
ใครไม่ต้องเล่นเบลล่างไปเลย
ห่อไปรีบห่อไปนะรีบห่อไปนะด่วนๆเลยนะ
โดนสวนสนุกนะ
อย่าอุ้มอย่ามาแถวหลังตึกแดงนะตำรวจประมาณ 7-8 คัน
เออรีบห่อไปรีบห่อไป ห่อไปเร็วห่อไปเร็วห่อไปเร็ว
ที่บอกเพื่อนนี่
ที่ไหนเนี่ยก็รู้
มึงรีของไปมึงฟังกูมึงรีของแล้วไปเล่นนอกเมืองโคเคน
ไปห่อเลสเฮ้ย JK อย่ายืนเหม่อที่ตู้ดิ ห่อไม่ได้ไอ้เหี้ย
พี่เงียบก่อนมันมี
ก็เหมือนจะเข้าไปเติม2-3 พัน
เคสหนึ่ง
ได้เปย์ว่ะ
ปลดมาดิปลดมาดิ
มีปัญญายิงตัวเองนะครับต้องไปเยียเขา
รีบออกไปรีบออกไปรีบออกไปพอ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  พอรีบออกไปเป็ดพอ
โดนญาติไล่สนามบินล่างนะผมกำลังจะล่อไปให้นะ
รีบออกไปแฟ
นึงเราขึ้นรถไอ้คนที่ไม่มีศพอ่ะขึ้นรถแล้วไปออกนอกเมืองไปช่วยเพื่อนหอกเคยออก ขึ้นรถขึ้นรถไปเล่นนอกเมืองขึ้นรถ
มานั่นที่ไปหากลุ่มใหญ่ดิเลย
พี่จุรัต
มาเลเวลล่างได้มา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถฟัง หลังจากนี้เราจะไปเล่นนอกเมืองนะฟังนะแล้วเราโคบเคสที่เพื่อนตุนเลยเว้ย เราเอาเพิ่มได้แค่จำเป็น
ไม่เนี่ยเราจะไปรวมกัน เลเวลทะเลทรายตรงกลางนะเซิร์กเราจะไปรวมกันที่นี่นั้น
ไปหมด
มา
ได้แล้ว
ไปพอแล้วมา
ไอเดียวเดี๋ยวมาดิ
มาไปเลเวลทะเลทราย
ตำรวจลงแล้วนะเลเวลล่างตำรวจลงแล้วนะ
ไปเริ่มบัฟเริ่มอะไรกันก่อนมึงต้องตั้งสติก่อนเกมได้เปรียบแล้วเนี่ย
ร้านแดง
เป็ดพอก่อนเป็ดใจเย็นพอก่อนมาตรงนี้ก่อน
ร้านแดงร้านแดงครับ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ตำรวจให้หน่อยครับทางเลเวลล่าง
เลเวลล่างตำรวจไปแล้วนะพี่
อย่ากุ้มสองกันนะเว้ยเจเค
ไปแล้วไปแล้วมา
ไป
พี่เบิร์ดมามีพัตเตอร์ใช่ไหมพี่เบิร์ด
เป็ดถึงร้านแดงแล้วอยู่ไหนอ่ะ
มีพัตเตอร์ใช่ป่ะพี่
ไปได้20-30 เคสเลยนะเว้ย20 เคสก็มี เล่นดี
สองรถ
เออเนี่ยเราจะไปอยู่แถวนี้มันจะไปเลเวล
ใครมีที่ปลดกุญแจมากดมาปลดศพไปข้างในไปเด็กูห่อไปแล้วอ่ะ ตรงรถเขียวอ่ะรถกบเขียวอ่ะ
แล้วนะออกได้แล้วนะมันไล่ตรงแถวคาสิโนนะ ไล่อยู่แถวคาสิโนหลังสอนอ
พี่มาดีรอเดี๋ยวผมยิงให้พี่มาดี
ไม่ไอ้ต้มจืดไปเล่นโซนนอกเมืองแต่จะเล่นไฟใหญ่นอกเมืองต่อ
กำลังจะไปพี่แต่มาแต่เพื่อนมา
แล้ว
ตำรวจดักพี่ระวัง
เอาตัวรอดไปก่อนเอาตัวรอดไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวรอดไปก่อน
เพื่อนโดนตำรวจในเลเวลล่างเอาส่งไปก่อนดิ
อย่ามาหลังสอนอ
ก่อนไล่อยู่เคสหนึ่งนะตรงแถวที่
ตายแล้ว
โดนจับเยอะ อะไรนะพี่
เพื่อนข้างบนลงมาได้
มาดีมาดีวิ่งมาแล้วเลี้ยวซ้ายมาดี
เฮ้ยตาอยู่ป่ะ
พี่อ่ะ
เคสสองเคส
ตา
เพื่อน
ตอด
ตายนี่มาตายนี่มา
ได้
แก๊ปวิ่งยาวเลยแก๊ปแต่พี่ไม่มีห่อ
ไปไหนแล้วพี่พิง
เติมน่ะเลเวลวิ่งตามรายการ
มาเลเวลแล้วนะมาเลเวลแล้วนะ
ตามรายการ
เล่นโคบเท่าไหร่นะ
มาเลเวลแล้วนะมาเลเวลแล้วนะ
ขอเข้าเลเวลได้ป่ะขอไปทิ้งศพไปเติมน้ำมันแป๊บนึงได้ไหม
เฮ้ยใครมีรถมารับเพื่อนเลเวลล่างนี่อยู่กัน
มันแหกคุก
กระสุนแม่งใช้ยั้งเปลืองเลยเฮีย มาทำอะไรครับมาซื้อแกงเหรอครับคุณตำรวจ
ผมเข้ามาทิ้งศพเข้ามาทิ้งศพพี่
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมึงเข้ามาทำอะไรเนี่ย มึงเข้ามาทำอะไรอ่ะมาทิ้งเหรอมากูให้ก่อนก็ได้
ลุงไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บนึง
รีบมานะ เติมของได้เติมของได้ รีบมาเรเบลอ้าวเฮียกูไม่ได้กู รีบมาเรเบล
ผมมาพี่พิงผมมาพี่พิงใกล้จัด
ตอนนี้เราต้องโซนนะเว้ย อะไรเรียบร้อยแล้วเราเป้าหมายคือ
เฮ้ยมันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมึงดูดิ
เราจะเอาต่อนะเราไม่ได้เอาเท่านี้นะเว้ยเราจะเอาต่อนะเว้ย
ผมจะรีใครว่างมารับผมหน้าคุยดิผมไม่มีรถในตลาดพิงมาแล้วพี่พิงพี่พิง
ทางน้ำ
อะไรวะ
เรเบลไม่ใช่เหรอ
ไฮเวย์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 คุณเนี่ยไฮเวย์
เฮ้ยปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันมาตายปั๊มน้ำมันมาตายสองเร็ว
ๆไปช่วยลุงนั่นน่ะ
ลงไปเล่นดิ
เอาโซนมึงตั้งโซนไม่ได้
มารีบมาดิเฮ้ย รีบมา
ไม่เจออยู่หลังบ้านฮกซุน
เลเวลทะเลทรายคนอื่นน่ะรีบไป
เร็วล่ากเพื่อนออกมาหมดยังวะ
อยู่หลังบ้านฮกซุนพี่พิง
กูโดนแย่
เส้นไฮเวย์ไฮเวย์ไปเลย
ใต้สะพาน3 ล้าน
นี่หันรถสีดำรถสีดำเห็นปะ
ตรงไหนอะ
ไอตรงรันเวย์รันเวย์เนี่ย
ไอห้อง BBC 10 กว่าคนตรงรั้ว
มาตรงนี้มาเฮ้ยใครไม่ได้ทำอะไรมาเลเบลทะเลทรายเลเบลทะเลทรายเก่า
เอาพี่เลเบลเก่ามา
เลเบลเก่า
ไปโซนก่อนไอ้เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน
อยู่บ้านไรเกอร์เหรอพี่
ตั้งโซนให้เพื่อนก่อน
มาตั้งโซนเร็วๆพวกมันมา
ดีจีใครอ่ะ
ไอ้มึงมัวแต่ทำแยกมึงนี่นั่นมันก็ไม่ได้ตั้งสักที
ไม่ตรงนี้มีที่ค้าของนะตรงนี้มีที่ค้าของ ตรงนี้มีที่ค้าของมึงฟัง
ได้หมด
แก๊ปหนีแก๊ปหนีแก๊ปหนี หนีแก๊ปหนี
ทะเลทรายหมดไปทะเลทรายหมดก่อนตอนเนี้ย
เออมึงทำอะไรกันมึงรีบมา
ทะเลทรายเก่า
เนี่ยฝั่งนี้มีอีก2ตัวเนี่ย6 ศูนย์เนี่ย
เลเบลมีศพหนึ่ง
เนี่ยได้เรื่อยๆเลย
ต่อเนี่ยเอาต่อเรื่อยๆเลยมันก็มาแล้วเกี่ยวเว้ย
ปั๊มต้องปั๊มต้องปั๊ม
ลงไปเอาดิลงไปเล่นดิลงไปเล่นดิทำอะไรมึงหนีทำไม
เลยในคุก
มึงลงไปเล่นเลย
เยอะมากนะเว้ยในวอลเราเยอะมาก
เฮ้ยรีบมาดิมันมาเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนโดนหมดนะเว้ย เฮ้ยมึงช้ากันจัดเลยตอนเนี้ย
เออไปแล้วครับ
ไปครับ
เติมทะเลทรายเลย เก่งครับสุดยอด
ไหวไหวมาแล้วผมมาแล้วไหวไหว
ไอ้วันเนี้ยมึงต้องเอาแต้มไปได้เยอะๆเว้ยตอนนี้กำลังได้เปรียบ
อันนี้กูเลสมันยิงอยู่ด้านหลังกูนี่เลสมันยิงอยู่ด้านหลังกูนี่มึงเห็นไหมนะคันดำเนี่ย
พี่โดนเทิมในคุก
ครับ
ไอ้รันตอนนี้มันอยู่ในคุกปะ
เฮ้ยมันเปิดไอ้นี่นะรีบห่อออกนะรีบห่อออกนะเฮ้ยแรกคนที่ทิ้งศพมาไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนไอ้ทิ้งศพเนี่ยมึงไม่เอามึงไปเติมน้ำมันไหน ควาย
เต๋ยแล้วไอ้เก่งที่บอก
อย่าด่ากันอย่าด่ากันอย่าด่ากัน
มึงรีบเอาศพก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย
อ่อนลงมาแล้ว
มึงรับผิดชอบศพตัวเองดิไม่ใช่มาทิ้งให้เพื่อนไอ้สัตว์
ผมชนปั๊มตายกับมันครับเมื่อกี้
แล้วมึงรีบมายังมึงทำอะไรมึงพูดอยู่เนี่ยมึงมายัง
ครับเพิ่งตื่นนะครับ
ไอ้เหี้ยเร็ว
มันไม่ได้เก่งอะไรเลยมันโง่ด้วยต่างหาก
โง่มันโง่มันแค่จำนวนเยอะครับ
ได้เคสไปหน่อยเดียวไอ้เหี้ยจะหมอยนึงไอ้
เฮ้ยเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิ
มันอยู่
เอาศพไปดิ
นี่ต้องมีคนมาช่วยเนี่ยไอ้ห่อได้นะเดี๋ยวผมยิงตลอดให้ห่อไหม
ศพไปดิ
เลซายเนี่ยใช่ไหมโอเค
เฮ้ยมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะมันมาลงช่วยเพื่อนนะ
มาห่อเลยยูกิไม่ต้องตัดสินใจอะไรห่อเพื่อเติมเคสก็ได้ ไม่ต้องแต่เอาเคสเก่าให้ก็ได้ยิงกดตำรวจก็ได้เว้ย
ตำรวจเยอะหมดเรื่องเนี้ย
พวกเราไม่
ปล่อยมันปล่อยน้อยใจการหมดกินกดมันไว้เลยคือตำรวจมันมี20คนมึงกดมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจริง
ยากัน5 ขวดไอ้เซิร์ฟไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะ
ๆไอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา80คน
ไม่55
อย่างเยอะไอ้สัตว์
ถึงยังถึงยัง
ตำรวจน้อยตำรวจน้อยตอนนี้ตำรวจ23มา
ตำรวจมาตำรวจมากระดาษเททรายตำรวจมา
เออไม่เป็นไร
สรุปดิมันที่เอาหมอไปอ่ะมันไปไหนเนี่ยหมอไปไหนเนี่ย
เรามีใครอุ้มโคเคนปะ
เฮ้ยมึงดูด้วยนะว่ามันเนียนมาด้วยนะ
มันอุ้มโยมันอุ้มโย
โดนอยู่ตรงนั้น
ใครอุ้มกำลังจะไป3 ล้านนะพี่แท็ก
ไอ้เซิร์ฟมึงคอตรงนี้นะกูช่วยเพื่อนนะน้องมึงจัดการตรงนี้นะ
มารวม